อุ้ยน่ากลัว เฮ้ย มันจะน่าจะอยู่ในที่มืดๆนะ มีฟันด้วยฟันมันมี ฮัลโหล ฟันหนู เป็นปลาหรือเป็นหนูเนี่ย <laughs> ปลาขี้ตังเยอะมากเลย นี่ก็ขี้ตัง ขี้ตัง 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 ง่วงวะเนี่ย ง่วงเหรอ ง่วงปะเนี่ย ง่วงเปล่า เฮ้ย เธอได้สองล็อกเลยเหรอ เออ คนอื่นเขาได้ล็อกเดียวนะ กุ้งมังกรแดง ปลาขาว โอ้โห กุ้งมังกรหนวดยาวมากเลยอ่ะ เจ้ามาดูอะไรกัน <laughs> เบเบลชอบ นี่ถ่ายไปให้ลูกดูแล้วเนี่ย ดูอะไรกัน ไม่สนใจเขาเลยเหรอ โอ้ ฉลามบุก อ๋อ ดูอะไรกัน ดูอะไรกัน เออ เขาใส่ใจผู้ชมเลยนะ ดีมากเลยที่นี่ ปลาจระเม็ด เฮ้ย เธอเป็นยูนิคอร์นเหรอ แล้วเธอมีมีนอไหม นิ่งมากเลย ปลาไหลมอลเล่ลายตาข่าย ผมว่ามันเหมือนลายกระเป๋ามากกว่าเลย <laughs> โอ้โห น่าจะเปิดมานานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย ปลาอะไรเอ่ย เขาเป็นข้างในเนี้ยเป็นอะคริลิกหนา หกสิบ มิลนะครับ ดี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  สุดละ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำจันทบุรีนะครับ ตอนนี้อากาศดีมากเลยครับ ฝนเพิ่งตกเมื่อเช้านะ ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว ที่นี่เข้าชมฟรีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปชมข้างในกันนะ จริงๆมากับลูกเลยนะ แต่ลูกหลับอยู่ในรถ ไม่ไหว เล่นน้ำที่รีสอร์ทเพิ่งมา เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในนะครับ ข้างนอกเนี่ยก็มีที่จอดรถสะดวกนะครับ แล้วก็มีร้านค้าเพียบเลย มีหาดด้วย ไม่แน่ใจว่าเล่นน้ำได้หรือเปล่า แต่น่าจะได้นะ แต่ห้องอาบน้ำน่าจะไม่มีนะครับ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวพอสมควรเหมือนกันนะ นี่เลย มีทางเดินของคนที่ใช้รถเข็นด้วยนะครับ สบายมากเลย เย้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 โอ้มีทัวร์ด้วยนะเนี่ย คึกคัก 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 คึกคักมากเลย นี่ติดต่อสอบถาม เปิด แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่ง ชมฟรีนะครับ ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะ ถ้าตัวเปียกเล่นน้ำมาก็เข้าไม่ได้นะครับ นี่เลย ไหว้เราสิบนิดนึงนะครับ มีประตูเฉพาะเจ้าหน้าที่ อันนี้เป็นสภายนะภายในนะครับ เป็นสภาพเป็นอาคาร หนึ่งชั้นนะ แล้วก็เดินดู เดินดูได้เลย โอ้โห ปลาคีบตัง เป็ดคีบเหลือง อ๋อ ก็พอมีนะ ปลาผีเสื้อจมูกยาว จมูกมันยาวปะเนี่ย อ๋อ โอ้ปลาค้างคาวเฮ้ยที่นี่มีชื่อครบนะ เข้าฟรีแต่เขาดูแลดีดูดิ มีรายละเอียดของสัตว์ข้างๆครบเลยนะ โอ้โห ปลาขี้ตังเบ็ดครีบ เหลืองนะโอ้ เฮ้เด็กน้อยชอบ ปลาปลากระเป้า น่ารักนะเด็กๆไม่เวลหลับอ่ะสิ เออมีปรับปรุงด้วย อ่ะไปดูไปดูไปดูปลาปลากระเป้าหน่อย แม่เบลชอบให้เบลดูปลาปลากระเป้าหน่อย เอ้ย เฮ้ย อ่าให้ดูมุมกว้างๆบ้าง นี่ อาคารไม่ใหญ่นะ เล็กๆเล็กๆแต่เข้าฟรีแต่ได้ข่าวว่าที่นี่มีอควาเรียมด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปโดนไปดู โซนอควาเรียมดีกว่านะฮะ ตรงนี้มืดจ้ะ ตรงตรงนี้มืดมาก ชำรุดเยอะเหมือนกันนะปรับปรุงอยู่ ปลาวัวไททัน อุ้ยน่ากลัว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดูตามันดิ มันจะน่าจะอยู่ในที่มืดๆนะมีฟันด้วยฟันมันมี ฮัลโหลฟันหนู เป็นปลาหรือเป็นหนูเนี่ย <laughs> เออนี่ปลาขี้ตังเยอะมากเลย นี่ก็ขี้ตัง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  อ่า อันนี้เป็นรถเข็นนะน่าจะเช่าได้ ตรงนี้มี เป็น ตาสัญลักษณ์ของ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ ว้าว ดีจังเลยท่านมาดูแลก็เลยเข้าฟรี ว้าวจบไปแล้วหนึ่งโซนนะครับเดี๋ยวเราไปโซนต่อไปนะครับ โซนนี้ ข้างบนก็จะเป็น อ๋อ เป็นต้นแบบนะครับ เป็นสื่อนะครับนิทรรศการ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับโอ้ยสนน่าสนใจมากเลย ถ้ามีเวลานะเราสามารถดูได้เลยนะครับนี่สมสมเด็จพระเทพท่านทรงติดตามนะไปดูป่าชายเลนปลูกป่าชายเลน โอ้ชื่นใจจังเลยอ่ะ ดีมากเลย โอ้อยากมีเวลาอยู่ที่นี่ทั้งวันเลยนะถ้าไม่รีบกลับอ่ะ โอ้ดีจัง อ่ะมาดูปลากันต่อนะ ปลาเก๋าจุด ง่วงวะเนี่ยง่วงเหรอง่วงปะเนี่ยง่วงเปล่า นี่เลยเป็นตู้ปลาเยอะๆสไตล์ตู้ปลาตู้เล็กๆนะเอออันนี้ตู้เดียวกันมันเป็นสองล็อกเฮ้ยเธอได้สองล็อกเลยเหรอ เออคนอื่นเขาได้ล็อกเดียวนะ ฝั่งนี้จะเป็นสองล็อกอ๋อ นี่ อุ้ย ตรงนี้ กุ้งมังกรแดงปะขาว โอ้โห กุ้งมังกรหนวดยาวมากเลยอ่ะ เจ้าเป็นมังกรใช่ไหม เจ้ามาดูอะไรกัน <laughs> สองฝั่งมีสองฝั่งมีสองล็อก เดินไปเดินมาได้ โอ้นี่ปลาอะไรอ่ะ ปลากระรอกกายแดง เฮ้ยอุ๊ยมันว่ายน้ำเร็วมากเลยอ่ะ เฮ้ยว่ายเร็วจนตกใจเลยอ่ะ ปึ๊บเลย โอ้มันขี้ตกใจเลยเนี่ย ว่ายเร็วมาก อืม ตรงนี้ก็เป็นทางเดิน ทางเดินกว้างๆ เอ๊ะตรงนี้เหมือนเป็นสุสานหอยแล้วนะเนี่ย นี่ดูสิ สุสานหอย หอยโมลี เมโลเมโล แล้วก็มาโทคัส หอยนมสาว เออ เออ นี่ไง ที่ตามหนังที่เป็น หนังเกี่ยวกับทะเลนางเงือกเขาจะใส่แบบนี้ไว้ นี่ โอ้ ยาวไปถึงนู่นเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้น เหมือนชาวบ้านเขานะ ตรงนี้มันเหมือนเป็นโซนพวก พิพิธภัณฑ์ของหายากละ หอยอะไรเงี้ยนะ มาโซนนี้ดีกว่า ที่เขาเดินกัน นี่ อุ้ย ฉลาม เต่า เมเบลชอบ นี่ถ่ายไปให้ลูกดูแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย มองอยู่ มองแบบสงสัย ดูอะไรกัน ไม่สนใจเขาเลยเหรอ โอ้ โอ้โห ฉลาม นี่ไงมีปลาฉลามจริงด้วย โอ้ โห ฉลามบุก โอ้ เฮ้ย เข้าฟรีแต่มีอย่างนี้เลยนะ ฉลามครีบดำ ฉลามหูดำ ฮะ อ๋อ ดูอะไรกัน ดูอะไรกัน โอ้ เขาเขียนขออภัยตู้ชำรุดนะ แต่ไม่รู้มันชำรุดตรงไหนเหมือนกันนะ เขาซ่อมแล้วแหละ อันนี้ปลากระมงคีบฟ้า เนี่ยเป็นทางเดินแบบนี้ สะดวกนะ กว้างขวาง บริการพัดลมนะครับ ตรงนี้แอร์น่าจะเสีย อ๋อ หรือแอร์มันไม่พอ เฮ้ย แอร์ก็ติดอยู่นะ เออ เขาใส่ใจผู้ชมเลยนะ ดีมากเลยที่นี่ ปลาจระเม็ด ทอง โอ้ เฮ้ย ปลาเยอะมากเลยอะ มีหลากหลายนะเนี่ย เฮ้ย ปลายูนิคอร์น เฮ้ย เธอเป็นยูนิคอร์นเหรอ แล้วเธอมีมีนอไหม นิ่งมากเลย เฮ้ย นิ่งเกินไปป่ะลูก <laughs> เออ ขยับละ เออ ว่ายหน่อย เฮ้ย เก่งเก่งเก่ง โอ้ ตรงนี้เป็นสื่อการเรียนรู้อีกแล้วนะครับ นี่ไง เป็นตำแหน่งบ้านปลา สั่งเชือกตำแหน่งต่างๆของพวกปลา ชนิดต่างๆนะ เนี่ย แผนที่บ้านปลา นะ ตรงนี้อะไรอ่ะ ปะการังเทียม ว้าว ดูดิ เออ เป็นทุ่นเป็นโฟมนะข้างบนเนี่ย เออ สวยสวยสวย โอ้ ปลาเก๋า จุด เอ้ย โอ้ อันนี้ตัวอะไรเอ่ย ปลาไหลมอเล่ยักษ์ โห ยักษ์เลยเนี่ย มุดอยู่ในท่อ ต้องการนอน ต้องการ ไม่ต้องการแสง อันนี้มีเม่นดำด้วยนะ เม่นดำอยู่ข้างในนั่น โอ้ เมเบลไม่มา หลับอ่ะลูก เราไม่มีเวลารอลูกหลับนะลูกนะ มามามา โอ้ นี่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 สวย ไปเร็วๆแล้วกันนะ อันนี้ปลาไหลมอเล่ลายตาข่าย โอ้ ผมว่ามันเหมือนลายกระเป๋ามากกว่าเลย <laughs> เอ้า จุดนี้เป็นอควาเรียม เห็นหมึกยักษ์ก่อนเลย โอ้โห น่าจะเปิดมานานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย ปลาอะไรเอ่ย เขาเป็นข้างในเนี้ยเป็นอะคริลิกหนา หกสิบ มิลนะครับ นี่ ดูดิ ดูความหนาดิ โอ้ ดูดิ จะให้ใสได้ไงเนาะ โอ้ หนามากเลย โอ้ มองไม่ค่อยเห็นอะไรเหมือนกันนะ มีส่วนใหญ่เป็นปลา ดูดิ สั้นๆนะ ดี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  สุดละ สุดแล้วก็มาถึงเป็นตู้ปลา ตู้ปลาการ์ตูนตรงนี้ อืม ตู้ปลาการ์ตูน เฮ้ย น่ารักมากเลย เออ เออ ดูดิ ดูดิ เออ ครบแล้ว กลับมาตรงจุดที่หอยนี่แล้วนะ โอเคเลย โอเคครับ และที่นี่ก็คือศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติจันทบุรีนะครับ ที่นี่เข้าฟรีนะ ไม่ใหญ่มาก แต่ว่ามีปลาให้ดูเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีปลาฉลามด้วย ปลาไหลมอเล่ มีสัตว์น้ำเยอะพอสมควรนะครับ ยังไงก็ แวะมาชมตรงนี้ได้นะครับ นอกจากจุดนี้แล้วก็ยังมี อ่า อ่าวคุ้งกระเบนนะ เป็นที่สาธิตการเลี้ยงปลา ลองไปเที่ยวต่อได้นะครับ ที่นี่ก็จะประมาณนี้แหละ ว้าว ตลาดตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าแหลมเสด็จนะครับ โน่นป้ายอยู่ตรงนู้น จอดรถตรงนี้ได้เลย เดินเล่นชิวๆลมเย็นมาก ลมค่อนข้างแรงนะ ผมไม่แน่ใจว่าเสียงลมเข้าที่กล้องเยอะหรือเปล่านะ เฮ้ย ตรงนี้สั่งพิซซ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองได้เหรอเนี่ย เฮ้ย โฆษณาเข้าเฉย หาดแหลมเสด็จ เย้ โอ้ สวยงาม ว้าว